ไม่เคยจะพบใคร ที่ทำให้หัวใจ ล่องลอยหลุดหายไป เหมือนเธอเลย baby เธอปล่อยเธอหายไป ก็คงต้องเสียใจ คนเดียวคนนี้ที่ทำให้ใจเต้นแรง
เอ้
ต้องมีหายใจด้วย
ยชอบอ่ะ
ไม่อยากจะบอกว่าตอนแรกอะพี่แอมอะไม่ใช่ลองให้แบบ หายใจแต่ตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่เราหายใจแล้วพี่แอมบอกโอ้ชอบชอบแล้วคิดในใจทำเพลงมาอ๋อมีท่อนหายใจด้วยอะไรเงี้ย
ขอให้ขอ เหรอ เหรอไหนหายใจอีกรอบหนึ่งให้พี่ฟังได้ไหม
มันจะร้องว่า ใจเต้นแรง
เออเฮ้ยแต่ว่ามันดีอ่ะ
จริงแล้วก็อยู่ในเพลงอะไรเงี้ยพี่แอมบอกเฮ้ยชอบชอบชอบเอา
อ่า